เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Police Simulator part ที่ 6 กันแล้ว ตอนนี้นี่เราอยู่ในเมืองใหม่เลยนะเนี่ยเป็นเมืองใหม่เมือง downtown เมืองใหญ่ด้วยเราเพิ่งปลดล็อกมาเมื่อ part ที่แล้วนะ แล้วก็วันนี้เราจะไม่ไปรถคันนี้ด้วยเรามีรถคันใหม่นี่โอ้โหแบบว่ารถคันใหญ่กว่าเดิมเราจะไปคันนี้กันดีกว่า <laughs> เปลี่ยนรถอยากได้รถคันใหม่มากกว่านี่เราเพิ่งปลดล็อกเมืองนี้มาเราขอไปทัวร์เมืองสักหน่อยดีกว่านี่เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปแล้วกันนะทางนี้ รถโคตรแรงเลยเสียง มาถึงก็เสียแต้มเลยครับโอ้โหขับรถเร็วเกิน รถมันแรงนะครับโอเคเดี๋ยวจอดก่อนจอดรอคนข้ามก่อน ข้ามไหมครับไม่ข้ามผมไปแล้วนะครับโอเคมันเป็นไฟเขียวรถคันนี้โคตรจะแรงเลยนะ <laughs> ดูจากเสียงแล้วก็รู้เลยว่าแรงมากต้องล็อกไว้ต้องล็อก speed ไว้ก่อนไม่งั้นเราจะโดนปรับได้ เสียแต้ม CP ตั้งแต่เปิด part อีกแล้ว quest วันนี้คือให้เราไป เขียนใบสั่งแต่เราก็ไม่ทำเหมือนเดิมเราจะไม่ทำเราจะรอให้มีเหตุการณ์แจ้งเข้ามานะแล้วเราค่อยไปทำดีกว่านะ รอให้มีเหตุการณ์แจ้งเข้ามานี่เราก็ขับรถเล่นไปก่อนอุ้ยนี่มันตัดหน้ารถเราเลยรถคันนี้เป็นไรเนี่ยทำไมจอดล่ะ ทำไมเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมขับรถกันแบบนี้ล่ะครับโอ้โห ขับรถแบบงงๆมากเมืองนี้อันนี้เราไฟเขียวดูตรงไหนเนี่ยตรงนี้อ๋ออีกฝั่งหนึ่งโอเค เรารอให้มีเหตุการณ์แจ้งขึ้นมาดีกว่านะแล้วเราค่อยไปทำเราขับรถเล่นดีกว่าตอนนี้ ได้รถมาใหม่แต่เมืองนี้เรายังปลดล็อกมาได้แค่นิดเดียวเองนะ ตอนนี้ปลดล็อกมาได้นิดนึงเองเนี่ยเมืองเนี้ยเห็นปะเราปลดล็อกมาได้ไม่ถึงครึ่งเมืองเลยนะเนี่ยเราห้ามเกินเขตนะไม่งั้นจะไอ้นี่ได้จะแบบว่าผิดกฎได้นะต้องรอให้แบบว่า level up มากกว่านี้ก่อนแล้วถึงจะปลดล็อกเมืองใหม่ได้ อันนี้เขาอัปเดตระบบขึ้นมาด้วยนะเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยเราสามารถกดเข้ามาในมุมมองนี้ได้นะอุ้ยไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเราขับไปก่อนไฟเขียวแล้ว มุมมองนี้นี่ขับยากมากเลยนะ <laughs> ขับโคตรจะยากเลยเดี๋ยวเราจอดก่อนดีกว่าจอดก่อน นี่เขาอัปเดตระบบมาใหม่ ระบบอันนี้เลยนี่คอมพิวเตอร์นะเราสามารถเช็คประวัติย้อนหลังได้ด้วยนะเนี่ยเราสามารถเช็คประวัติได้แบบนี้เลยนะคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ เนี่ยมีให้ดูรายละเอียดด้วยแล้วก็มีที่ว่าเราให้อะไรเขาไปบ้างนะแบบว่าให้ ticket เขาไปอะไรพวกนี้ตักเตือนเรื่องอะไรไปเงี้ย ก็มีดูย้อนหลังได้ด้วยแต่เราไม่แน่ใจนะว่ามันจะขึ้นมาตรงเนี้ยก็ต่อเมื่อไรแบบว่าเราดูแค่ป้ายทะเบียนมันก็ขึ้นแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราลองดูสิไม่แน่ใจว่ามันได้เลยหรือเปล่าถ้าเราดูแค่ป้ายทะเบียนอะมีสักคันไหมครับให้ผมดูถ้าเราส่องคนแบบนี้มันจะขึ้นไหมอะ ขึ้นหรือเปล่าไม่น่าขึ้นนะขอดูนะครับขอดูป้ายทะเบียนสักคันหน่อยครับอ่ะ ขึ้นไหม ลองกลับไปดูที่รถนะว่าขึ้นหรือเปล่าอุ้ยเอ้ารถชนกันเฉยเลยแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวรถชนอะไรกันตอนนี้ผมกำลังจะไปดูระบบใหม่หน่อยนะนี่ ผมกดดูก่อนว่ามันขึ้นหรือเปล่านะถ้าเราแค่แบบว่าดูป้ายทะเบียนรถอะเหมือนว่าจะไม่ขึ้นนะ มันไม่ขึ้นอะสงสัยต้องไปคุยกับคนหรือเปล่ามันถึงจะขึ้น โอเคแปลว่าเอาไว้ดูย้อนหลังเฉยๆนะเอาไว้จับไม่ได้ไอ ระบบคอมพิวเตอร์อันนี้เช็คประวัติย้อนหลังเรามาดูรถตรงนี้ก่อน ชนกันอะไรตอนนี้เนี่ยอันนี้ชนด้วยไหมเนี่ย คันนี้ชนหรือเปล่าเนี่ยทำไมจอดรถขวางขนาดนี้นี่คันนี้เหมือนจะชนกันนี่สองคันนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปเก็บหลักฐานก่อนนะครับ ชนกันทุก part จริงๆเมืองนี้ <laughs> เมืองนี้รถชนกันบ่อยมากถ่ายรูปให้หมด ผมจะถ่ายรูปแล้วก็เก็บตังค์ให้หมดเลยเดี๋ยวสอบถามก่อนชนกัน ได้ไงครับเนี่ย
I'm still recovering from the crash.
เขาบอกว่าเขา
Blank.
ใจหายมาเลยนะที่รถชนเนี่ย
There's a situation that needs taking care of.
เกิดเหตุฉุกเฉิน
Anybody
I'll take care of it.
new information?
ต้องการตัวคนนะ โอเคครับ
We've updated
เดี๋ยวผมทำอันนี้ก่อน
potential area where the suspect can be found.
ต้องการตัวคนนะชื่อแซนเดอร์หรอ แต่เขาไม่มีหน้าตาให้เราดูนะคนคนนั้นอะ เราต้องไปตามหาเอาเองจากชุดนะแล้วก็พวกทรงผมโอเคเดี๋ยวผมขอตรวจตรงนี้ก่อนนะครับตรวจให้หมด
ID,
ID
and if available, proof of insurance, please.
มาดูใบขับขี่หน่อยครับ
Here you go, officer.
พกมาหรือเปล่า รถชนกันบ่อยมากนะเมืองนี้ ชนทุก part เลย คนนี้บัตรหมดอายุแล้วนะแล้วก็ไอ้นี้ด้วยไม่มีใบประกันด้วย อ่ะต้องตักเตือนหน่อยต้องตักเตือนหน่อย นี่ ตักเตือนหน่อยครับ
I'll just leave you with a verbal warning this time.
คุณไม่ได้เอาใบมานะครับใบประกันน่ะ
Thank you, officer.
ไม่เอามาหรือไม่มีก็ไม่รู้นะโอเคแล้วก็อันนี้หมดอายุด้วยตักเตือนเหมือนกัน
I'll just leave you with a verbal warning this time.
เราจะได้แต้มเยอะๆถ้าเราตักเตือนหลายๆอัน
Thank you, officer.
<laughs> ตักเตือนหลายๆอย่างเลยอ่ะ give accident report ไปด้วย
This is your accident report.
We require support.
เฮ้ยเกิด emergency ขึ้นเกิดการปล้นเหรอโอ
You call this a report?
เคงั้นเราไปที่ปล้นดีกว่านะเราไม่ไปตามหาตัวคนแล้ว
I'll manage it.
<laughs> ไปที่ปล้นดีกว่าอันนี้เราปล่อยผ่านได้แล้ว นะเพราะว่าเราตรวจเสร็จแล้ว
You're good to go.
เดี๋ยวเราต้องไปเหตุการณ์ปล้นนะมันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินด้วย
Drive safe and have a nice day.
โอเคครับคนนี้ด้วย ผม สอบถามอย่าง
I'm still recovering from the crash.
รวดเร็วเลยคนนี้ พอดีว่าผมมี เหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นน่ะอันนี้ตอบเหมือนกันแล้วเนี่ยบอกว่า
My mind is blank.
<laughs> ใจหายเลยอ่ะแอลกอฮอล์ test สักหน่อย ผมรีบนะครับผมรีบตรวจเร็วๆเลยอันนี้ ตรวจดูซิโอเคไม่มี เราตรวจแบบรวดเร็ว เขาตรวจยาด้วยโอ้โหเสาบัง <laughs> เสาบังเลยครับเสาบังหน้า ตรวจยาหน่อยทำไมเสามันบังอย่างนี้ล่ะโอเคไม่มีนะ ตรวจอีกตรวจบัตรด้วยตรวจบัตรด้วย
ID,
มาดูใบหน่อยครับใบ
and if available, proof of insurance, please.
ขับขี่ มันมีเวลาจำกัดนะ เหตุการณ์ฉุกเฉินอ่ะเป็นหลอดสีแดงทั้งหมดก็คือว่าเราไปไม่ทันนะก็คือว่าจะน่าจะเสีย
Here you go, officer.
quest นั้นไปเลย โอเคคนนี้ก็ไม่มีอะไรนะโอเคถูกต้องหมดทุกอย่างเดี๋ยวให้ give accident report แล้ว ก็ปล่อยผ่านได้
Okay, here's your accident report.
เลย โอเคครับปล่อยผ่านได้
We're finished here. You're free to go.
เสร็จแล้วครับขอ เป็นวันที่ดี
Have a nice day and take care.
เราต้องยกรถด้วยไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปเหตุการณ์ฉุกเฉินกันดีกว่านะเราจอดรถทิ้งไว้อยู่แถวๆนี้อยู่แล้วนี่รถของเราเดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะโอเคมันอยู่ไม่ไกลนะมันก็แค่เลี้ยวกลับไปนิดเดียวเองโอเคครับเราต้องรีบไปเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินนะ เฮ้ยปรับมุมมองก่อนมุมมองนี้ไม่ถนัดเลย <laughs> เราลักไก่ไปเลยได้ไหมเรารีบเปิดไซเรนไปเลยนะเรารีบครับเรารีบ เอ้าเราต้องไปทางขวาเหรอ ใช่เหรอ ไปทางขวาเหรอ ไม่ใช่สิ เราต้องไปทางซ้าย เออ ต้องไปทางซ้ายสิ ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายครับ ผมรีบครับ อ๋อ ทางซ้ายมานี่มันเป็นวันเวนะ เราก็เลยห้ามไปแต่เรามาแล้ว เราลักไก่มาแล้ว เราต้องรีบแก พอดีว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินตอนนี้เหลือครึ่งหลอดแล้วด้วย เราต้องพยายามขับรถห้ามชนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะซ้ำรอยเหมือน part ที่แล้ว part ที่แล้วนี่ขับรถชนกระจายเลย นี่เหตุการณ์ตรงนี้เหรอ เหตุการณ์ปล้นอยู่ที่นี่นะ โอเค ผมจอดรถก่อน จอดรถครับ จอดรถ นี่ โอเคครับ ไหนครับ ใครมันมาปล้นที่เมืองของเรา เมื่อ part ที่แล้วนี่เราขับรถชนเลยนะ เวลามาเหตุการณ์ฉุกเฉินเนี่ย ชนปุ๊บเริ่ม
I've arrived at the robbery crime scene.
เกมใหม่เลยตรงนี้เหรอ นี่ไงเหตุการณ์ปล้นร้านใช่ไหม เหมือนจะไม่มีรูปให้ถ่ายเลยอะแล้วคนพวกนี้เขายืนมองอะไรอะเราสอบถามได้ใช่ไหม สอบถามหน่อยนะครับ
Tell me what you saw.
เกิดอะไรขึ้นครับ บอกมาหน่อยสิครับว่าคุณเห็นใครครับ คุณ เห็นอะไรบ้าง
I think I remember their hair color.
โอเค เขาบอกว่าเขาจำสี ผม ได้
Have a nice day. Goodbye.
จำสีผมได้ โอเคครับ เราสอบถามได้หลายคนเลยใช่ไหม คนนี้ได้ ปะนี่ได้เหมือนกัน
Tell me what you saw.
บอกมาหน่อยครับว่าคุณเห็นอะไร
I think the person was Latino.
ลาติโน ลาติโนนี่คืออะไรอ่ะ <laughs> อันนี้เขาบอกว่าเห็นว่าเป็นลาติโน
Have a nice day. Goodbye.
ลาติโนนี่คือเชื้อชาติ หรือเปล่า
Can you tell me what you saw?
อันนี้เราถามอีก เราถามทุกคนเลย แต่แถวนี้
I think I remember what clothes the person was wearing.
ผู้เห็น เหตุการณ์ คนนี้เขาจำเสื้อได้ว่าเขาใส่เสื้ออะไรนะ โอเคครับ
Have a nice day.
ข้อมูลพอหรือยังเนี่ย มีอีกไหม คนนี้ด้วย คนนี้ถามได้ปะ นี่ก็ถามได้เหมือนกัน
Can you tell me what you saw?
โอเคครับ เราต้องไปตามจับ แน่เลยนะตามจับคนที่ก่อเหตุนะ
I actually know the person.
โอเค คนนี้เขาบอกว่าเขารู้นะว่าใครเป็นคนทำ โอเค นี่ไงขึ้นมา แล้ว
It's fine.
quest เสร็จแล้วนะด้านซ้ายอะ
Have a nice
progress มัน เต็มแล้ว
I'll manage it.
Officer, we've got new information on the suspect's location.
โอเค นี่ ไง ขึ้นมาแล้วอัปเดตข้อมูลมาแล้วนะ เราต้องไปตามหาคนคนนี้นะ ชื่อโจนคอนเนอร์ เสื้อสีแดงนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าอยู่แถวๆไหน โอเค เขาอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะ
Require support.
อุ้ยเกิด
Who's available?
เหตุการณ์ฉุกเฉินซ้อนกันพอดีเลย
I've arrived in the area. I'll start looking for the suspect.
ไม่ว่างครับ ผมไม่ว่างครับ ผม <laughs> ต้องตามจับคนก่อนอ่ะ เอ้ย คนนี้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ That's not him แต่หน้าตาเหมือนเลยนะ เอ้ย ใช่แล้วแหละ นี่ that could be him จับตัวไว้ก่อน
This is Patrol 4431,
ผมต้องจับตัวคุณไว้ ก่อน
taking
I stopped you
นะครับ
care of the robbery.
because you match a description.
พอดีว่าคุณมันแมทพอดีกับ
You've got the wrong person.
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอ้ย เขาบอกว่าคุณจับคนผิดแล้ว ไม่ใช่หรอกนี่ มีการหลบสายตาด้วย ขอเช็คตัวหน่อยนะครับ เช็คตัวหน่อย เช็คตัวหน่อย หลบสายตาทำไมครับ พกอาวุธหรือเปล่า หลบสายตาทำไม เอ้ย มีกระเป๋าตังค์ที่ถูกขโมยอยู่นะในตัวเขาอะเราก็จับได้เลยดีอย่างเงี้ย เราขอดูใบก่อนว่าชื่อตรงหรือเปล่านะ
I'd like to see your ID.
คิดว่าชื่อตรงแหละ
Here, officer.
โจนคอนเนอร์ ดูใบหน่อยครับ ไม่ผิดตัวแน่นอนคนนี้ นี่ไงชื่อตรงด้วย โจนคอนเนอร์ โอเค ชัดเจนแล้ว เอ้ย ตัวสั้นด้วย ตัวสั้น <laughs> ชัดเจนเลยครับอย่างนี้ เขาก่อเหตุนะครับนี่ อ่ะ
I have to arrest you for robbery.
robbery เอาไปเลย คุณขโมยของนะครับผมเห็นกระเป๋าตังค์ที่อยู่ในตัวคุณนะ
What?
เราจับเราโทรเรียก
I need some backup here to take a suspect into custody.
ด้วย ผมต้องการกำลังเสริมครับมาจับตัวคนหน่อย คนที่นี่ขโมยกระเป๋าตังค์มาเนี่ย
Understood. We're sending the closest transport to your location.
มีเขียนบอกไว้เลยว่ากระเป๋าตังค์ที่ถูกขโมยนะ โอเคคุณโดนจับแล้ว โดนจับครับโดนจับโอเคได้แต้มมา193เนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะเรานึกว่าจะเจอแบบว่าปล้นร้านแบบใหญ่ๆซะอีกนะเป็นปล้นร้านธรรมดานะอันนี้มันคือร้านอะไรอะร้านหนังสือพิมพ์เหรอ ปล้นร้านหนังสือพิมพ์นะ โอเคเราไปดีกว่าก็นึกว่าจะเป็นเหตุการณ์ปล้นแบบว่าปล้นร้านแบบใหญ่ๆร้านทองอะไรอย่างนี้ปล้นธนาคารซะอีกแต่ไม่ใช่นะเป็นปล้นเหตุการณ์เล็กๆเฉยๆ ไปเราไปกันต่อดีกว่า ขับรถไปต่อเพื่อเจอเหตุการณ์ฉุกเฉินอีกนะขับรถดีๆหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวชนแต้ม CP จะลดเอาได้นี่ ขับไปดีๆโอเคโอ้ยเกือบชนเกือบชนเปิดไฟเลี้ยวด้วยเปิดไฟเลี้ยวขวาเราจะไปด้านขวานะ
We require support. Who's available?
เฮ้ยตอนนี้มีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นอีกแล้วเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกันนะโอเคเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นไปเปิดไซเรนไปเลยครับ
Automatic.
ไปครับไปครับเมื่อกี้กำลังจะจอดรถไอ้นี่เลยนะจะจอดรถมีรถชนกันตรงเนี้ยแต่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาพอดีไปเราไปดีกว่าไปเหตุการณ์ฉุกเฉินดีกว่านะ ไปเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนี้โอเคเลี้ยวซ้ายข้างหน้า รีบไปรีบไป เหตุการณ์ฉุกเฉินคนทะเลาะวิวาทกันอีกแล้วมีคนเจ็บเหมือนเดิมแน่นอนเหมือนครั้งที่แล้ว <laughs> ครั้งที่แล้วมีคนบาดเจ็บนี่นอนแบบนอนกองกับพื้นเลยนะโอเคเราจอดรถไว้ตรงนี้นะ หลบหน่อยครับหลบหน่อยครับอันนี้ผมขอจอดตรงนี้นะครับโอเค ไปอยู่ใกล้ๆด้านซ้ายนี้เอง ข้างหน้านี้เห รอนี่ไง
I've arrived at the assault crime scene.
อันนี้เหรอนี่ไงโอ้โห ต่อยผู้หญิงแล้วเนี่ยโอ้โหนายแมนมาก <laughs> ต่อยผู้หญิงแล้วครับเนี่ยเราต้องทำไงมากครั้งที่แล้วเราทำแล้วเราไม่ได้แต้มเราเรียกรถพยาบาลก่อนไหม
I have an injured person
โทรเรียกรถพยาบาลก่อนนะ ผมมีคนเจ็บครับ
requesting an ambulance.
ขอรถพยาบาล1คัน โอเคเราต้องถ่ายรูปไหมเนี่ยที่นี่อ่ะ เราไม่มั่นใจนะก็ต้องมีคนทิ้งขยะอีกแล้วมีคนทิ้งขยะอีกแล้วนี่ มันไม่ต้องถ่ายรูปหรอโอเคแปลว่าเราต้องถามคนนี้ป่ะเกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ interview ได้ไม่ต้องจับเลยครั้งที่แล้วเราจับเลยนะเดี๋ยวถาม
Can you tell me what you saw?
ก่อน
Yeah, I think I remember their hair color.
อ๋อคนคนนี้ไม่ใช่คนทำคือคนเห็นเหตุการณ์นี่เองนะ โอเคแปลว่าครั้งที่แล้วเราจับผิดอะดิครั้งที่แล้วเราจับคนที่แบบว่ายืนอยู่นะเราไม่รู้ไง <laughs> ผมขอโทษครับโอเค เราไอ้นี่ป่ะ
You're good to go.
ขอให้ข้อมูลมาแล้วนะว่าผมสีอะไรนะแล้วเราต้องถามใครอีกอะคนแถวนี้รู้ไหมอะ
Bye.
ไม่รู้อะคนแถวนี้เขาไม่รู้อะ คนนี้ก็ไม่รู้นะ แล้วก็ถามได้คนเดียวเหรอแล้วคนนี้อะ คนนี้ก็ถามไม่ได้ เอา ทำยังไงครับเนี่ย ถามใครก็ไม่ได้เลย ถามได้คนเดียวอะ
I'd like to see your ID, please.
เราดู ขอดูใบหน่อยแล้วกันนะดูใบไอ้นี้ของเขาหน่อย
Here, officer.
ใบประกันนะไม่ใช่ใบประกันดีใบขับขี่ ขอดูหน่อยนะครับ คนนี้ใบตรงนะ มันสามารถกดคลิกขวาออกได้นะตรงเนี้ยเราเพิ่งรู้นะเนี่ยเรากดคลิก ขวา
Okay, let me see what I can do.
โอเค อันนี้ มาแล้ว
Can you hear me?
คือเราสามารถกดคลิกขวาออกได้แล้วก็ไป
It hurts, but I think I'm fine.
สามารถดูที่รถได้นะว่า แบบกดดูไอ้ประวัติที่เราบอกเมื่อต้น
Okay, good.
part อะเนี่ย กดดูได้คือถ้าเราถามเฉยๆมันก็น่าจะขึ้นเลยนะเนี่ยเราก็สามารถมาดูแบบนี้ได้เลยแบบดูว่าเขาแบบว่าบัตรของเขานั้นหมดอายุหรือยังอะไรพวกนี้นะเราไม่ต้องแบบไปดูที่ตัวเขาก็ได้นะโอเคสามารถดูได้ด้วยว่าบัตรตรงหรือเปล่านะตรงนี้โอเคครับออกรถก่อน <laughs> เราไปดูไอเหตุการณ์เมื่อกี้ก่อนนะเมื่อกี้เราสอบถามไปแล้วแต่เขาก็บอกข้อมูลมาไม่เยอะนะ บอกมานิดเดียวเองอะเอาหายไปแล้วด้วยคนอะ แล้วมันต้องทำไงต่ออะ มันไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ มันไม่มีอะไรให้ ทำเลยนะ
Have a nice day.
เนี่ย
Goodbye.
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ คือว่าสามารถสอบถามได้แค่คนเดียวเองนะ อาจจะสอบถามต้องมากกว่านี้หรือเปล่าแต่มันไม่มีใครให้เราสอบถามแล้วเขาบอกว่าเขาจำได้แค่ทรงผมด้วยนะข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ย เราจับไม่ได้โอเคสงสัยจะไม่มีอะไรให้ทำแค่นี้มั้งเหตุการณ์คนต่อยกันทำได้แค่นี้ นะ
Your shift is over, officer.
อ้าวหมดวันแล้วด้วยโอเคกลับก็ได้ครับหมดวันแล้วไปหมดวันพอดีเลย เรากลับดีกว่าหาออฟฟิศที่อยู่ใกล้ที่สุดนะ ไปเอารถคันใหม่มาทัวร์อุ้ยนี่เราออกมานอกเขตเลยเหรอออกมาได้เหมือนกันแฮะ งั้นเรากลับตรงนี้ก็ได้นะมันใกล้อะ <laughs> กลับตรงนี้แล้วกันมันใกล้ดีไปกลับกันดีกว่า วันนี้ได้แต้มมาน้อยนะเนี่ยไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีเหตุการณ์ให้จับตัวคนไงเหตุการณ์ที่จับตัวคนจะได้แต้มเยอะมากเลยนะใส่กุญแจมือขับรถเร็วเกินอีกแล้วโดนอีกแล้ว <laughs> เราโดนเรื่องขับรถเร็วเกินบ่อยมากเลยนะอันนี้มันเข้าไปได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่อุ๊ยลืมไปว่ามันห้ามขับรถขึ้นฟุตบาทนะ <laughs> เดี๋ยวโดนหักแต้ม10 แต้ม มันจอดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย มันจอดได้หรือเปล่าเนี่ย เราไปจอดอีกฝั่งก็ได้นะ มันเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ที่ให้จอดนะโอเคเราจอดฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งไหนมันจอดถูกเอ้ยคันนี้มันจอดผิดนี่นามันต้องจอดอีกด้านหนึ่งแป๊บหนึ่งเราหาที่จอดดีๆก่อน จอดดีๆตรงนี้จอดยากเหลือเกินนะ ขับรถนี่จอดยากเหลือเกินตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวก่อนเดี๋ยวไปจอดเลี้ยวไปจอด นี่โอ้โห <laughs> ขับรถซะเป็นถนนของตัวเองเลยโอเคจอดรถตรงนี้คันนี้นี่ทำผิดแต่เนี่ยเขาจอดรถกลับด้านนะเนี่ยแต่หมดการแล้วเราปล่อยไปก่อนแล้วกัน ไปดีกว่านะครับอย่าชนผมนะครับนี่เราเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย มันเป็นนอกเขตของเรานะเอ้ยเข้าได้เหมือนกันแฮะโอเค เข้าได้เหมือนกัน เข้าได้เรานั่งเก้าอี้ได้หรือเปล่าต้องทำอย่างนี้ก่อนโอเคนั่งได้นะ ไปหมดไปวันหนึ่งแล้วหมดไปอีกหนึ่งวันนะวันนี้ได้ทัวร์เมืองใหม่แต่รู้สึกว่าเมืองใหม่นี่มันก็ไม่ต่างจากเมืองเดิมเท่าไหร่เลยนะแค่มีตึกเยอะ โอเควันนี้ได้แต้มมา300กว่าแต่โดนหักไปด้วยหักไป23นะหักไปนิดนึงไม่เป็นไรหักไปแค่นิดเดียวเองนะ โอเคตอนนี้เราปลดล็อกพื้นที่ใหม่ในเมืองนี้แล้วนะตอนนี้มันก็มีแค่ปลดล็อกเมืองเฉยๆนะไม่มีอะไรแล้วไม่มี quest ใหม่แล้วด้วยนะก็มี quest แบบเดิมๆซ้ำๆไปวนมาเพราะว่ายังไม่ได้อัปเดตมานะเกมนี้ก็อาจจะต้องรออัปเดตรอทางผู้พัฒนาอัปเดตอีกนะเราถึงจะแบบว่ากลับมาเล่นให้ดูอีกเพราะว่าตอนนี้มันเป็น Early Access อยู่ก็เลยมี quest ให้ทำแค่นี้นะโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปนะครับบ๊ายบาย